ไลฟ์สดก็ไม่เอากางเกงในกัน
อาจารย์มีผู้แบบ มาเก็บขยะ โบกมือหน่อยนะสาวไทยโบกมือหน่อยค่ะ ช่วยเลือกด้วยนะคะมิสไทยแลนด์ทางดอนจ้า ขณะนี้อันแรกคือเป็นเพิร์ดนะคะ เป็นเพิร์ดไอ้ลูกไอ้บอส ใครย่องกลายเป็นลูกพายเมาได้นะ เก็บหญ้าเป็นนะจ๊ะแต่ได้เรื่องนั่งกับข้าวทำไม่เป็นนะ แต่ได้เรื่องได้แม่ย่าเห็นทีนึงนะจ๊ะ ใครเดี๋ยวไปแข่งกันได้โอเคเลยจ้ะติดต่อมาได้ ขายไม่เพลง ตัวละ5 เซนพอ ทะเลเริ่มสะอาดเลยนะคะ เริ่มสะอาดแล้วนะคะทุกคนดูระหว่างเมื่อกี้กับตอนนี้นะคะ โอ้ย
เล็กเองนะ เอา บ้านเราสวยไหม สวัสดีค่ะ ชื่อนาตาชา สมุทรสารันค่ะ อายุ 27 ปีค่ะ ค่ะ ปัจจุบันก็เพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งเรียนจบค่ะว่างงานค่ะอยู่บ้าน แล้ว วันนี้ก็น้ำขึ้นค่ะ น้ำขึ้นแล้วทีนี้ก็มีขยะเยอะมาก ขึ้นมาชายฝั่งค่ะ แล้วมันจะอยู่เยอะมากเลยตามบริเวณใต้ถุนบ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าบ้านเราอะอยู่ติดกับทะเลค่ะ เนี่ยค่ะ บ้านเรา แล้วก็คือดูไม่ได้ รู้สึกว่า มันไม่สวยงาม แล้วก็มันเป็นพิษต่อ สัตว์ทะเลค่ะ ก็เลยชวนน้องสาวคนนึงค่ะ พายเรือไปเก็บขยะกัน ก็ตามที่เห็นนะคะ ขยะเนี่ยส่วนใหญ่ 90% จะเป็นถุงพลาสติกค่ะ ซึ่ง ถุงพลาสติก ก็จะมีถุงร้อน ถุงหูหิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมากเลย แล้วก็ถุงขนม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวก แพมเพิร์สต่างๆ ที่ใช้แล้วแล้วก็ทิ้งลงทะเล อยากให้ทุกคนช่วยกันนะคะ เราอย่าทิ้งขยะลงทะเลเลยค่ะ ที่ทำไปนะคะ เราคิดว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมค่ะ เราอยากจะ ทำอะไรที่มันเป็น ประโยชน์ต่อสาธารณะด้วย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะคะ ที่อยากทำความดีค่ะ บางครั้งเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมทั้งหมดได้ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเริ่มจากตัวเราก่อนค่ะ อยากรณรงค์ให้ทุกคนนะคะ หันมารักษาธรรมชาติของเรา แล้วก็เก็บขยะที่อยู่ในทะเลด้วยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราควรจะทำมากที่สุดนะก็คือการไม่ทิ้งขยะลงในทะเลค่ะ ขอบคุณค่ะ